สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลุยลาวพัฒนา กันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนา พ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อพ่อกมสิบมาแล้วท่านผู้ชม มาก่อนหมู่ลงก่อนหมู่เลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาโชคหมานกันบ่งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาออกหกสี่เจ็ดสี่หกท่านผู้ชมเจ็ดสำนัก เจ็ดเซียนเจ็ดสำนักท่านผู้ชม เขาพ่อกมสิบจับคู่ ผู้เดียวท่านเดียว เจ็ดสำนักท่านผู้ชมจับคู่ เขาท่านเดียว เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันก่อนท่านผู้ชม อ่า งวดที่ผ่านมามีท่านใดเขาแน่ล่ะกะ เขามองใด เก็บเกี่ยวข้อมูลตามตองวดหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ท่านใดที่เขามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์นะคะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ ของปูสังขะท่านผู้ชมหนูน้อยงวดที่ผ่านมาหนูน้อยเอาน้ำปูสังขะ อ่า แต่ว่าสองตัวบ่ได้แท่งน้ำปูดอกท่านผู้ชมหนูน้อย แท่งตาสามตัว บ่แม่นเป็นน้ำหนูน้อยแท่งน้ำปูบ่ท่านผู้ชม โทรคุยกับปู อ่าหนูน้อยว่าบ่แม่นเป็นน้ำหนูน้อยเอาน้ำปูบ่ บ่เข้าสองงวดแล้วหนูน้อย เอาเลขสามตัวน้ำปู ปูว่าบ่แม่นดอก ปูว่าบ่เกี่ยวกัน ปูว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสองตัวบ่ได้เอา บัดที่นี้ท่านผู้ชมเลขปูเขาเลขเด่น หนูน้อยบอกแล้วว่าให้เบิ่งหม่องเลขเด่นเลขติด หนูน้อยว่า บางงวดปูกับฟันรูดโตเดียวนี่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อให้เบิ่งทั้งสามตัวเลย เลขติดเดินดีมากๆเลยนะคะหกเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาเขาทั้งหกกับเจ็ดเขาทั้งสองตัวแต่ว่าเลขวินจับกันบ่ได้เด้อท่านผู้ชม เลขในตารางอ่า เลขวินปูบ่มีซีเนาะท่านผู้ชม จับคู่บ่เขาเขาแต่เลขติดเด้อค่ะเด้อเอา งวดหน้าตามตอนเนาะท่านผู้ชมงวดนี้ปูบ่ทันได้มาอยู่ท่านผู้ชมปู อ่าขอเฮ็ดคักๆก่อนว่าซั่นท่านผู้ชมท่านใดที่รอรอเด้อค่ะเด้อถ้าปูมาเดี๋ยวหนูน้อย ลงให้คลิปนี้ก็จะเป็นของพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อเพราะว่าพ่อกมสิบมาก่อนหมู่เด้ท่านผู้ชม ต่อมาของพอจอยพอจอยจับคู่บ่เข้าคือกันเด้อค่ะเด้อ ดับบนล่างเอาอยู่นะคะสำหรับแนวทางเลขดับ ของพ่อจอยเลขเด่น กอดคอกันมานะคะ ตามต่องวดหน้าเนาะท่านผู้ชมของพ่อจอยนี่อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมถ้าของพ่อจอยงวดนี้ จับคู่บ่เข้างวดหน้าอย่าเผลอเลขจับคู่ของพ่อจอยจะ แม่นมากเด้อค่ะเด้อ บางเที่ยก็เข้าสองงวดติดบางเที่ยก็เข้างวดเว้นงวดดิท่านผู้ชม ของแม่นางจับคู่ไม่เข้าคือกันเนาะท่านผู้ชมเลขติดเข้าไปที่เด่นเจ็ดวิ่งรูด เข้าไปที่เด่นหกเด้อท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้าเลขวิน เลขวินกับบ่มีเด้อค่ะเด้อเลขวินบ่มี เอาตามต่องวดหน้าเนาะค่ะเนาะ ท่านใดบ่ไหวก็หยุดก่อนเด้อท่านผู้ชมท่านใดบ่ไหวก็หยุดก่อนหยุดพักก่อนท่านผู้ชมหนูน้อยก็ไปเบาๆหนูน้อยบ่ได้ไปหลายดิท่านผู้ชมไปแค่เบาๆนะคะ หรือว่าหยุดพักก่อนท่านผู้ชมหนูน้อยก็หยุดมาหลายงวดแล้วเด้เริ่มมาสตาร์ทอ่าเบาๆ สองงวดแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยัง ยังเขาป่าเขาดงคือเก่าเด้อท่านผู้ชม พ่อกมสิบ จับคู่เขาเลี้ยวท่านผู้ชมพ่อกมสิบงวดนี้ก็อย่าเผลอเด้อค่ะเด้ออย่าเผลออย่าพลาดของพ่อกมสิบก็จับคู่แม่นคือกันเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น ก็ยัง เดินดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะเลขเด่นพ่อกมสิบเข้าไปที่เด่นหกจับคู่หกสี่ตกกลับเลขไม่มาด้วยกัน พ่อกมสิบผ่านเด้อค่ะเด้อเอาอยู่นะคะ ต่อมาพ่อสักแก้วท่านผู้ชมพ่อสักแก้ว หลักหน่วยเข่าอีกแล้วท่านผู้ชม งวดนี้พ่อสักแก้วสิว่างแต่หลักหน่วยเด้อค่ะเด้อสิว่างแต่หลักหน่วยคุยกันกับพ่อแล้วท่านผู้ชมหลักหน่วยของพ่อเดินดี อ่า เลขเด่นนี่บ่ว่างท่านผู้ชมงวดนี้สิว่างแต่หลักหน่วยจับคู่บ่จับ พ่อบอกว่าให้หนูน้อย เอาร่วมทุกสำนัก เอาร่วมทุกสำนัก มาเฮ็ดใส่กันแล้วมันได้จักโตตัวใดมันชน ตัวใดมันชนก็พอ เอาออก ตัดออกตัดออก แล้วก็ เอามาว่างเป็นหลักหน่วยท่านผู้ชมหนูน้อยสิลองเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันสิได้จักคู่จักโตจักหางเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมคุยกับพ่อแล้ว ว่ามันเป็นจังไดพ่อมันคือจับคู่บ่เข้าจักงวด พ่อก็บ่รู้คือกัน พ่อว่าจังซี่ พ่อก็เฮ็ดเต็มที่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าหลักหน่วยบนล่างของพ่อ เขาเดินดีเนาะท่านผู้ชม ลองเบิงท่านผู้ชมลองเบิง สิลองเฮ็ดคือพอบอกเบิงว่า มันสิ อ่า สิได้จักคู่เนาะค่ะเนาะ มันสิได้จักคู่ท่านผู้ชมลอง ลองเอามาจับเบิง ตรงๆไม่ต้องกลับ รวมเด่นห้าสูตรหนูน้อยท่านผู้ชม เลขเจ็ดตัวเข้าไปอยู่สองตัวเลขติดกอดข้อกันมาซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดเจ็ด สี่หนึ่ง มาอีลีท่านผู้ชมเลขเด่นกอดข้อกันมา ใบเขียวสิบหาคู่บินหนูหน่อยบ่เข่าเด้อค่ะเด้อหนูหน่อยตัดสี่ออก หนูหน่อยเอาแต่เจ็ดกับหนึ่งหนูหน่อยคิดว่าสี่สิบ่มาไหมท่านผู้ชมเสียดายพลาด โอกาสเลยท่านผู้ชม ใบเขียวหนูหน่อยว่างในกลุ่มท่านผู้ชมใบเขียวหนูหน่อยว่างให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางกลุ่ม หนูหน่อยบ่ได้ว่างทางช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อใบเขียวงวดนี้หนูหน่อยกะขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รอใบเขียวหนูหน่อยหลังจากที่เขามาสองงวดติดเนาะค่ะเนาะ ก็หลุดไป หนูหน่อยตัดสี่ออกสี่มาทั้งบนทั้งล่างมันกะบ่ได้แล้วเนาะท่านผู้ชม หาสูตรเข้าไปสูตรเดียวดันกอดข้อกันมาเป็นไปได้จังใดท่านผู้ชมเลขห้าสูตรเข้าสูตรเดียว เด่นเดินดีนี่หลุดดูเนาะท่านผู้ชม ปีหกสิบแปดนี่ หลุดบ่อยมากเลย เจ็ดสี่ ต่อมาหลักร้อยหนูหน่อยท่านผู้ชมหลักร้อย กลับเข้ามาแล้วดิท่านผู้ชมหลักร้อย งวดหน้า ตามต่อเนาะท่านผู้ชมหลักร้อย งวดหน้านาสิเดินต่ออยู่หน้าท่านผู้ชมเพราะว่าสถิติเขาสองงวดติดอยู่ดิเขาสองงวดซ้อนอยู่ งวดหน้า ท่านใดที่จะหลุด หลักร้อย หลักหน่วยลางเลยเด้อค่ะเด้อสามตัว บอบอขาดทุนท่านผู้ชม หลุดลางเลยสามตัวนี้บ่ขาดทุนเพราะว่าบ่ต้องกลับเด้ท่านผู้ชม งวดหน้าคิดว่าน่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมเพราะว่า สถิติเขาแล้ว มันเขาสองงวดติดพุ่นเด้ท่านผู้ชม อย่างหน่อยก็คือสองงวดติด สามงวดติดพุ่นดิท่านผู้ชมถ้าหลุดแล้วเราก็หยุดก่อน งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะสำหรับหลักร้อยเดี๋ยวว่างให้คลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้บ่ได้เตรียมข้อมูลไว้ท่านผู้ชม เอาคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาพ่อกมสิบนะคะ คลิปนี้ก็สีเงาเลยแปดนาทีแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนูน้อยสรุป อ่ารวมทุกเซียน ให้เบิ่งน้ำว่ามีสำนักใดเขาแน่ อ่าไว้ตามต่องวดเมื่อวันจันทร์เนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาทุกเซียนเด้อค่ะเด้อโซกันต่อไปคือเก่าท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นพอเด่นทั้งสามตัวเลยงวดนี้ เด่นหกเจ็ด เด่นหกแปดเก้าท่านผู้ชม เด่นทั้งสามตัว เน้นเจาะ เน้นเจาะมีแปดเจ็ด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าสามงวดที่ผ่านมา เขาเด่นเจาะเด้อค่ะเด้อหกสี่หกสี่สี่หก ตัวกลับนะคะ บนล่างไปกลับด้วยนะคะงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่างวดที่ผ่านมาพอให้แปดคู่แล้วกะกันเบิ่นเก้าเก้าหกหก ปกติแล้วพ่อจะให้เลขหนูน้อยมาบ่เกินแปดคู่งวดนี้พ่อให้เก้าคู่ท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาพ่อกมสิบนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางพ่อกมสิบด้วยค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสิบวัน แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า อ่าบ่เด้งเนาะค่ะเนาะให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะหนูน้อยแปะ คิว อาร์ Code ไว้บนหน้าจอท่านผู้ชม สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้ว ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ท่านใดจะสั่งของกับบอก ท่านใดสิเขากลุ่มกับบอกเนาะค่ะเนาะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ